ครับมันมันขาดอยู่แล้ว
ไม่ไม่ไม่
โอเค
ตัดให้รู้ว่ามันมีของอัน
โอเค จะตัดยังไงให้ได้ครบทุกคน
มีกี่คนครับ
วันนี้เรามา
เอาผมรู้แล้วตัดยังไงถึงทุกคนครับพี่
ยังไงฮะ
ตัดปกติแต่ไปตัดเอียงเอง
ฉลาดอ่ะงั้นเราตัดให้เป็นเป็นแฉกๆดีกว่า
นี่ก่อนเลยนะ ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขอคำนวณองศาก่อน
ได้ฮะเอาไม้โปไหมฮะ
นี่นะนี่นะ
มือสั่นใช่ อ๋อสั่นเพราะโต๊ะ
โอเคครับป้าบเข้าไป
ทำไมต้องเค้กสีดำด้วยครับ เอ๊ะ
พี่พี่ไม่เลือกประเด็นที่ไม่มีอะไรนะ
ไม่พี่อยาก พี่อยากรู้เป็นการส่วนตัว อร่อยอร่อย
ตื่นเต้น
เออ อ่ะ
อ่า
ยังไงต่อ
นี่ครับนี่ครับ
โอเคโอเคโอเค โอ้โห มันก็ขึ้นเวทีเดอะสตาร์แล้วพวกคุณ
ครับผมนะครับไปละ แม่ผมตัดเกือบทียาวอย่างนี้เป็นไงเห็นไหมอ่าเห็นไหม
อ่ะฮะแล้วไงต่อครับ
อ่าแล้วอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ
โอ้โห
อ่า
อ่ะยังไงต่อ เอาอีกไหม
อ๋อผมรู้ละ
ยังไง
อีกอีกสักอีกสักชิ้นฉีกหนึ่งเล็กๆเที่ยว
เชี่ย
เออเที่ยวหนึ่ง
เซี่ยวเซี่ยว
ประมาณนี้ครับ ยังไงเห็นไหม
อ๋อ
อ่า
เออเออเออแต่คุณรู้ไหมแกนสุดท้ายแล้วทุกคนอ่ะใช้ช้อนแล้วจะมารุมตรงนี้แหละ
ครับว่า ไม่เป็นไรก็ตัดธรรมเนียมหน่อยพี่ต้องตัดเค้ก
โอเคโอเค อ่ะตัดต่อตัดต่อ
อ่า
ครับ
ผมไม่ธรรมดาเนี่ย
เฮ้ยแต่แต่คุณตรงมากเลยนะคุณตัดตรงมาก เดี๋ยวนะครับ
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะฮะ
ปกติชอบกินเค้ก
ครับผม
ชอบกินเค้กอะไรฮะ
ชอบกินเค้กที่ไม่ชอบกินเค้กครับ
จังหวะนี้คุณต้องตอบช็อกโกแลตแล้วนะครับ
ใช่ครับ
คุณตอบอย่างอื่นไม่ได้แล้วครับ โอเค สวยนะตัดเก่งนะตัดเก่ง เออเดี๋ยว ลมลมเดี๋ยว อันนี้อันสุดท้าย โอ้ มันคมเหรอครับคุณ
โอเคครับ
เย้ อ่ะพี่แกนครับตักให้ บุคคลที่คุณอยากจะให้ก่อนเลยดีกว่า คุณแอบถ่ายรูป ยังไง ช้อนอยู่นี่อ่ะเดี๋ยวช่วยกันเก็บช้อนด้วย ไอ้ตอนตักมีปัญหานะมีปัญหาตอนตักเนี่ย
รู้แล้วครับด้านในมันยังตัดไม่ละเอียดครับ
อ๋อ โอ้คุณละเอียดมาก
เลยข้างนะครับข้างด้วย
โอ้ ผมว่าหลังๆนี่ตัดจริงแล้วล่ะ จริงๆแล้วล่ะ ยังไงยังไง โอเคโอเคไม่เละไม่เละ ให้ใครก่อนให้ใครก่อน
อย่าเลย
ให้กล้องนิดนึงครับคุณพ่อ
ก็ถ่ายเป็นช็อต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 
เอามีความสุขทุกๆวันนะครับขอบคุณมาก
เย้